สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทอง เสนอ สารคดีชุด เปิดประตูสู่อาเซียน
ตอนที่ 17 ความร่วมมือด้านแรงงานในประชาคมอาเซียน ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ความร่วมมือด้านแรงงานมีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อพัฒนาทักษะและมาตรฐานฝีมือแรงงานอาเซียน ให้สามารถแข่งขันได้ และเป็นที่ยอมรับในนานาประเทศ รวมทั้งการพัฒนาความเป็นอยู่ และความปลอดภัยในการทำงาน และส่งเสริมสวัสดิการของผู้ใช้แรงงาน ตามพันธกรณีของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ได้มีการจัดทำข้อตกลงร่วมกันในสาขาวิชาชีพหลัก เพื่ออำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้าย นักวิชาชีพแรงงานเชี่ยวชาญในสาขาที่กำหนดได้อย่างเสรี ระหว่างประเทศสมาชิกในอาเซียน โดยปัจจุบันมีการลงนามข้อตกลง ว่าด้วยการยอมรับร่วมไปแล้วใน 8 สาขาวิชาชีพหลัก ได้แก่วิศวกรรม สถาปัตยกรรม พยาบาล แพทย์ ทันตแพทย์ นักสำรวจ นักบัญชี และบริการท่องเที่ยว พี่น้องชาวอ่างทองที่รักครับ เมื่อตลาดแรงงานด้านอาชีพเปิดกว้างขึ้น ลูกหลานของเราย่อมมีโอกาสในการประกอบอาชีพเพิ่มขึ้น แต่การเข้าถึงโอกาสในการทำงานด้านต่างๆ นั้น เราจำเป็นต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะแข่งขันกับพลเมืองอาเซียนชาติอื่น ซึ่งทั้ง 8 สาขาวิชาชีพที่มีเสรีระหว่างประเทศนี้ นับได้ว่าพลเมืองอาเซียนชาวไทย ได้รับการยอมรับจากนานาชาติว่ามีความเชี่ยวชาญระดับแนวหน้าในประเทศกลุ่มอาเซียนครับ อย่างไรก็ตาม การมีทักษะด้านอาชีพตามความถนัดอย่างเดียวนั้น ไม่เพียงพอสำหรับการแข่งขันเข้าทำงาน ระหว่างแรงงานคุณภาพในอาเซียนด้วยกัน เราจำเป็นต้องพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาราชการของประชาคมอาเซียน ให้สามารถติดต่อสื่อสาร และรักษาผลประโยชน์ในการทำงานของเรา การสร้างความตระหนักในการประกอบอาชีพ และการพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ถือเป็นหน้าที่ของครอบครัวที่จะต้องปูพื้นฐานความรู้ความเข้าใจในบริบทของสังคมอาเซียน ที่กำลังจะเปลี่ยนไปในปีพ.ศ. 2558 โดยเฉพาะเยาวชนที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนแปลง ให้มีความพร้อมในการตั้งรับและปรับตัวเข้าสู่สังคมใหม่ให้ได้ เด็กอ่างทองตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายขึ้นไป จนถึงระดับอุดมศึกษาและผู้ใหญ่วัยทำงาน เป็นกลุ่มที่ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ เพราะเขาเหล่านี้ไม่ได้เติบโตมาท่ามกลางบริบทของประชาคมอาเซียน ซึ่งอาจมีจุดอ่อนด้านการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ซึ่งอาจเป็นผลต่อการแข่งขันในตลาดแรงงานคุณภาพได้ เราต้องร่วมด้วยช่วยกันผลักดันพลเมืองอาเซียนชาวไทยในจังหวัดอ่างทอง ให้เป็นแรงงานด้านอาชีพที่มีความพร้อมถึงระดับแรงงานคุณภาพให้ได้ครับสำหรับชาวอ่างทองที่อยู่นอกระบบโรงเรียน และต้องการพัฒนาฝีมือแรงงานด้านต่างๆ เพิ่มขึ้น สามารถขอคำปรึกษาได้จากศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานประจำจังหวัด ซึ่งทางศูนย์มีเครื่องมือการเรียนรู้ภาษาอย่างหลากหลาย นอกเหนือจากการพัฒนาฝีมือแรงงานด้านต่างๆ ขอเพียงเรามีความต้องการที่จะพัฒนาตนเอง และรู้จักไขว่คว้าหาความรู้ รู้จักเรียนรู้จากประสบการณ์ แรงงานคุณภาพชาวไทยก็ไม่แพ้แรงงานชาติใดในประชาคมอาเซียนอย่างแน่นอนครับ ตอนต่อไปโปรดติดตามตอนที่ 18 ความร่วมมือด้านสาธารณสุข
มาร่วมกันรับรู้ เข้าใจ การเข้าสู่ประชาคมอาเซียน กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองได้ใหม่ในครั้งต่อไป